โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะ ยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะ ปาริกิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริกิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริกิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุเจ้าปู่ยศสุวรรณและเจ้าปู่ปาริกิตนาคราชเจ้าแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง วันนี้ข้าพเจ้ามี ผลไม้ มาถวายขอพรให้นาย ลูกเครือวันนะคะนาย นายดัดดาในถิ่นผา มีงานที่ดีทำอย่างต่อเนื่อง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูให้ความ รัก ความเมตตา
ให้งาน
ให้
ให้งานที่ดี
อะไร
ให้งานที่ดี
ให้งานที่ด
ทำตลอดไป
ี ทำตลอดไปด้วยเถิน ของคุณดัตดานัยนะคะ ขอให้มีงาน ทำ ต่อเนื่องตลอดไปด้วยนะคะ ขอให้นับตั้งแต่วันนี้หน้าที่การงานการเงินเขาขอให้ลื่นให้ไหลนะคะเจ้าปู่ ปาริจิตและปู่ยศสุวรรณเจ้าแม่สุรพีสุรดาขอ ลูกมาขอพรให้นายดัตดนัยนะคะ นัดดนัยถิ่นฐาน มีงานทำที่ดี ต่อเนื่องผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูให้ ความรัก เมตตาให้งานที่ดี ทำตลอดไปด้วยเถิดนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอให้ครอบครัวของเครือวันได้ห้าหรือยัง
สาม
ก็ขอให้ ณัฐดนัยนะคะ คือนับตั้งแต่วันนี้ไปหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปเอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะคะ สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหน
หนูเห็นในโทรศัพท์
ขอให้เงินเข้าเหมือนหาฝน
เจอโทรศัพท์
ไปไหนมาไหนปลอดภัยไร้กังวลด้วยเถิดนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปาน
เจอที่ไหน
ในบ้าน
ตะวันด้วยเถิด นะคะ สาธุเนาะเดี๋ยวจะไปวางไว้ให้คุณปู่ ให้พรนะคะ ลุกไม่ได้แล้วเหรอลูก <laughs> ได้หรือยัง อันนี้ก็คือน้ำสีเขียวนี่ก็เหนียวซับมานะคะ ดอกดาวเรืองนี่ก็เจริญก้าวหน้า มากอา หมากองุ่นนี่ก็ละมุนละไมนะคะ งานดีนะคะ ก็แอปเปิลก็ดังปังๆนะคะ ก็ฝรั่งนี่ก็เงินข้าวเหมือนเมล็ดฝรั่งนะคะ มังกร ก็คือมีอำนาจวาสนา ส้มนี่ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะ ก็ถ้ามีกล้วยก็กล้วยๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ ดัดนานาย ขอถวาย อยู่ตามนี้ละค่ะนี่ขอถวายท่านนะคะ ขอให้ท่าน จงเมตตานะคะ
นี่ไงน้องคิดดี น้องคิดดีถามหาว่ายายสมอนไปไหนไม่เห็น
เอาหรือยัง เอาหรือยังลูก
อยู่นี่ค่ะ
ได้หรือยัง
ยายสมอนไลอยู่
ห้าแล้ว
เออ ถ้าได้แล้วก็
กระโดดมาเลยจะคุยอะไรกับยายมาเลย
นู่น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 เห็นยังเห็นยังคิดดี
ยังไม่ได้ป่วนยายใช่ไหมเลยคิดถึงยายใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ลงยัง
ยังไม่ได้ป่วนยายใช่ไหมมามามา
ลงได้ห้านาทีน่ะลงได้แล้ว